ที่ตรงนี้นะหมุนหมุนหมุนนะแล้วก็กำไว้ใส่กระเป๋า
ถ้ามันเป็นสะพานความรักแล้วถ้าหนูไปเดินหนูจะมีแฟนไหม แต่พ่อยืนอยู่ตรงนี้นะ หนูพูด <laughs> มี อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวหนูมานะ หนูไปฝั่งหนูก่อน อันนี้เกินไปอ่ะ สูงมากอ่ะ โห ไป โอเค I don't wanna get wet. เนี่ยคิมก็อยู่สนามบินจะไปจีนเหมือนกัน แต่ว่าจะไปฉางชิ่งรอบนี้ หรือเปิดใช้โดยไม่มีเหตุจำเป็น
จีนกับไทยห่างกันหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้เราได้ห้องมาแล้ว ชั้นสิบสองมั้ง ไปกันค่ะ โอ้ยหนาวมาก อุ้ยห้องสวยมากทุกคน ว้าว แต่ว่าเขาเปิดหน้าต่างไว้อะเราปิดนะ เพราะเราหนาวมาก โอ้ยปิดไงวะ โอเค เมื่อกี้พ่อกับอาบอกว่าอยากจะลงไปกินหม่าล่าข้างล่าง แต่เราอะคิดอยู่ว่าจะลงไปดีไหม เพราะเราเหนื่อยและง่วงมาก แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าค่ะ เดี๋ยวเราลงไปกินหม่าล่า เพราะว่าข้างๆโรงแรมมีร้านหม่าล่า มันเป็นหม่าล่าเสียบไม้เหรอ ลมแรงมาก หนาวมาก
หวานนะหวาน
หวานกิน
เอานี้ก่อน
น้อย
มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
เผ็ดหมู
อร่อยปะ มันมันไม่ได้แบบเข้มเหรอ
อืมอันนี้อร่อยนะ อันนี้คือตอนไปกินที่เซี่ยงไฮ้ชอบมาก แล้วมาลองที่นี่กัน
นี่ลองกินก่อน
ได้เลย เซี่ยงไฮ้อร่อยกว่า
เขาขายมาที่บาทเลย
ไม่
บ้านเราเนื้อ
ไม่มีเป็นแบบนี้นะ เป็นเป็นเป็นฝัก
บ้านเราไม่ได้เอาเม็ดมาใส่เออ
เป็นฝัก ตอนนี้กินเสร็จแล้ว เวลาตีสอง เราเหลือเวลานอนอีกประมาณ สองสามสี่ห้าหกสี่ชั่วโมง ซึ่งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกมั้งที่คิมมากับทัวร์ แล้วครั้งเนี้ยที่กลับมาจีนอีกเพราะพ่ออยากมา พ่ออยากไปดูเอ่อหุบเขาอวตารเขาก็เลยชวนมาก็เลยอ่ะเราก็มาสิจ้าเราไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราตกใจแล้วเราเพิ่งรู้เมื่อกี้ไกด์บอกว่าเราอะต้องเปลี่ยนโรงแรมทุกวัน
The next day.
ตอนนี้คิมอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เหลือแต่งหน้าทำผม เสร็จแล้ว ไม่เหลือแล้วเนาะ โอ้ยจริงด้วยลืม ตามแผนวันนี้ก็คือจะไปวัดเซียนหมิง เขาบอกว่านั่งจากโรงแรมไปสองชั่วโมง แล้วก็ไปนั่งล่องเรือ แล้วก็ไปเมืองโบราณ อันนี้คือเดินไปต่อตรงเจดีย์ ทางสวยมาก สวยมาก ขึ้นค่ะ คือตอนนี้ฝนตก รอ
ประวัติศาสตร์ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีแล้วที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะคะ เขาก็จะมีการปรับปรุงใหม่นะเฟิ่งหวานก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวหงส์
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเสี่ยงชีวิต กับการเดินไปตรงนั้น เฮ้ยแต่มันก็อันตรายอยู่นะทุกคน โอ้โห คือมันเป็นสะพานแค่เนี้ยแบบสองคนผ่านเท่านั้นเลยอะ นี่ สวยมาก จังหวะนี้คือสวยมาก นี่เป็นเรือแบบนี้ทุกคน ลมแรงมาก แต่วิวสวยมากทุกคน เดี๋ยวรอตอนเขาเปิดไฟ แล้วก็น่าจะสวยกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ไปถ่ายรูปหน้าเรือ คิมก็ถ่าย ถ้ารูปสวยมันจะขึ้น สิบองศา
ไปเลยค่ะ เราไปทางเข้ากันก่อนนะคะ
ร้านนี้แน่เลย
หมาล่าร้านนี้หมาล่าอร่อยดีนะ
โอ้มื้อนี้
หมุนไปเลย
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ไกด์บอกว่าให้ free time จนถึงทุ่มสี่สิบห้าให้มาเจอกันที่หน้าร้านอาหารเดิม ก็คือตอนนี้เหลือเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วพ่ออยากกินชานม ร้านนี้เหรอ เราสั่งเป็น original อันแรกไป แล้วก็เขาถามเป็นร้อนหรือเป็นเย็น เราเอาเป็นเย็นทั้งคู่ ทั้งๆที่ตอนนี้อากาศเย็นมาก รสชาติเหมือนที่อาเกมซื้อมาให้บนรถเลย แต่หวานอะ อร่อยนะ
ก็ว่าน่ากินร้อนเหมือนกัน
อร่อยนะ มันติดลิปเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้เมืองเมืองโบราณเขาเริ่มเปิดไฟแล้วทุกคน เดี๋ยวเราพาไปเดินดู แล้วก็จะแวะถ่ายรูป ก็คือมุมนี้จะมีพี่สาวจีน แต่งตัวกันและถ่ายรูป แต่มุมนี้สวยจริงๆทุกคน อยากถ่ายเหมือนกันแต่ว่าไม่มี ไม่มีที่เลย สวยมาก กลางคืนแล้วสวยมากทุกคน แล้วก็เราก็เจอพี่สาวจีนอีกแล้ว <laughs> ตามเคย อยากแต่งเหมือนกันนะ เอาดี อันนี้คือบรรยากาศตอนกลางคืน คือทุกคนเป็นจิ้งจอกเก้าหางกันหมดเลยอะ เราขอว้าวๆให้ดูนะ เธอดูดิ เยอะมากๆจริงๆ แต่สวยนะ ฉันอยากล่องเรือกลางคืนเลยอ่ะ คือตอนเนี้ยคิมถ่ายรูปเสร็จแล้ว แล้วได้รูปแล้วแหละ คิดว่านะ <laughs> แต่ว่ากว่าพ่อจะถ่ายให้ได้เฮ้ยล่องเรือตอนนี้คงสวยน่าดูอ่ะ แล้วเราต้องล่องเรือกลับปะที่เขาบอกอ่ะ เอาเหรอ พี่สาวจีนเต็มถนนทุกคน เยอะจริงๆ ตอนนี้เราจะกลับแล้ว เพราะว่า <laughs> น่าจะฝนมันตกอีกแล้วทุกคน เราก็เลยจะกลับไปรอที่จุดนัดพบ นี่คือร้านอาหารที่เราไปกินมาเมื่อกี้ ร้านนั้น แต่ตรงเนี้ยพอกลางคืนแล้ววิวสวยมาก แต่พอกลางคืนอ่ะ คนเยอะ เยอะกว่าตอนกลางวัน ใช่ ตรงนั้นสวยมากทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกินไปเปล่าพี่ ฝนตกหนักเลย เออรวมพลแล้ว แล้วก็กำลังเดินกลับไปที่รถ แต่ฝนตกหนักมาก หัวคิมเปียกหมดละ เห็นสายฝน เปียกอ่ะ ถ้าหนูไม่มีหมวกไม่มีร่มไม่มีอะไรเลย คนไทยอพยพที่แท้คือเปียก เปียกจริงๆนะ แล้วก็ รอรถ อี วี มารับ เพื่อที่จะกลับไป ขึ้นรถบัสของเรา กลับไปโรงแรม หรอ
กระเช้านะคะเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในเอเชียเจ็ดกิโลครึ่ง
ได้ปะ
แล้วก็นั่งกระเช้า ยี่สิบห้า นาที กระเช้าอย่างเดียวก็ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะ ก็จะมีลงบันไดเลื่อนอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อุณหภูมินะคะพรุ่งนี้กับวันนี้พอๆกัน แต่ว่าพรุ่งนี้เราขึ้นเขานะ อยู่บนภูเขาจะอุณหภูมิจะหนาวกว่าข้างล่างประมาณ ห้า องศา ถ้าวันนี้ใส่อย่างนี้ท่านรู้สึกว่าหนาวแสดงว่าพรุ่งนี้ต้องใส่เพิ่ม
นี่คือโรงแรมคืนที่สองของเรา แล้วเราเพิ่งเอากระเป๋าขึ้นมาจากไอ้นี่ได้ แล้วก็ไปค่ะเข้าข้างในกลาง สรุปฉันเข้า ก็ถูกปะ สิบสี่ศูนย์สอง อันนี้ก็สิบสี่ศูนย์สอง แล้วฉันเข้าไปได้ อืม โอ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วยเข้าห้องได้แล้ว อ๋อแล้วกระเป๋าอยู่ข้างนอก อ่ะ เดี๋ยวขอทำธุระเก็บของแป๊บนึงแล้วก็จะลงไปเดินร้านข้างล่างไปช้อปปิ้ง เพราะว่าเมื่อกี้เจอร้านเอ่อ Busy for Sale อ่ะน่าเดินมากมันเป็นเหมือนร้านขนมอะทุกคน ห้องวันนี้ก็คือเลิศอยู่ นี่ไง ร้านใหญ่เบลเลอร์บาร่า Busy for you อ๋อ เมื่อกี้อ่านเป็น Busy for Sale แต่ไปกันค่ะ เพื่อนฉันต้องได้ขอขนมกิน ห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบบาท ที่ไทยขายสามสิบป่ะ ไอ้นมเนี่ย โห ชีโพสแรงมากอะ ชีโพสแรงเวอร์ คิมมี่กับลีโอมันคือของคู่กัน เอ้ย คิดถึงกัปตันเลยอะ อันนี้รสองุ่นที่เป็นน้องแมว หรือเราจะซื้อไปกิน แต่ว่าวันนี้ว่ากะว่าจะกินยาแล้วนอน คงกินไม่ได้ So I got a ขนมแล้ว แล้วก็ซื้อของฝากได้แล้ว แล้วก็เราจะกลับโรงแรมไปแช่น้ำ แล้วก็นอน พรุ่งนี้ต้องตื่นตีห้า ไกด์บอกตอนตอนไกด์บอกคือตกใจเลยว่าตีห้าคือ morning call หกโมงครึ่งลงมากินข้าว แล้วก็เจ็ดโมงครึ่งล้อหมุน บรรยากาศโรงแรมรอบโรงแรมวันนี้ก็จะ feel feel แฉะแฉะเพราะฝนตก แต่ว่าที่เนี่ยคิมรู้สึกว่าเจริญกว่าที่เมื่อวาน เพราะตรงเนี้ยเป็นเหมือนเป็นเมือง แล้วก็ร้านเลินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเปิดดึก แล้วก็มีร้านเยอะกว่าด้วย เมื่อกี้ อย่างเมื่อกี้ที่ไปมาก็คือ Busy for you ใช่ปะ ก็ขนม น่าลองหลายอย่างมาก แต่ส่วนใหญ่คิมก็ไม่กล้าหรอก แต่ก็ซื้อไปให้เพื่อน ให้เพื่อนลอง <laughs> มาค่ะ อันนี้ก็ถึงโรงแรมแล้ว จากเดินมาจากเมื่อกี้ ก็คือโค้งตรงนั้นอะก็คือร้านที่คิมไปมา อันนี้ก็คือเดินกลับมาโรงแรม ถ้าเราไปทะเลาะกับประตูโรงแรมอีกรอบ ประตูห้องห้องเราอีกรอบนึง เพราะว่ามันเปิดยากมากทุกคน นี่คือประตูสวรรค์ทุกคน